สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เกษตรอีสานคนรักป่านะครับจะพาพี่น้องมา อ่าเยี่ยมชมนะครับ สวนเกษตรผสมผสาน นะครับ มันจะเน้นปลูกทุเรียนเป็นหลักนะครับผม พิกัดอยู่บ้านนาอุดมนะครับตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นสวนของ ดาบสิงห์ครับผมครับผม นี่ครับเจ้าของสวนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
ครับ ตอนนี้ ผมก็ดาบสิงห์นะครับ
ครับผม
อ่า ดาบสิงห์ อยู่ บ้านเลขที่หนึ่งหมู่สิบเก้า ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็ มีแนวความคิดว่า อ่าในระหว่างที่รับราชการอยู่ก็ ถึงบั้นปลายแล้วก็สิมา หา สิ่งที่เป็นการเสริมรายได้ อ่าต่อไปเพื่อที่ อ่า วัยเกษียณให้มันมี รายได้แล้วก็ให้มีความสุขกับการที่ เรา ได้เฮ็ด อ่าเกี่ยวกับพืชการเกษตรนะครับ ครับ
อืม อยู่นี่ปลูก ทุเรียนหลายปานใดครับเนี่ย
อ่า ก็ประมาณร้อยต้นครับ
ประมาณร้อยต้นเนาะ
ครับ
อืม
ประมาณร้อยต้น ครับก็ ครับรู้สึกว่าปีนี้มันอ่าปีที่สามครับปีที่สาม
อืม
แต่ว่าต้นนี้เอ่อเขา ตอนแรกคือการดูแลของเรา
ครับ
อ่าบ่ บ่บ่ถูกต้องอ่ามันก็เลย
อืม
อ่ามันเข้มเข้มแล้วยอดมันขาดขาดแล้วไว้ก็เลย
อืม
อ่าตอนนี้เขากำลัง อ่า แตกใบนะครับอ่ากำลังแตกใบ อ่าตอนนี้เราก็ดูแลถูกวิธีแล้ว
อ๋อ ครับ
นะครับ
อืม
ครับมันก็เอ่อสิเจริญเติบโตนะครับตอนนี้ก็คือ อ่าถูกวิธีล่ะ
ครับ
<chuckles> ครับ
นี่ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องชมไปเรื่อยครับ
ครับครับ
ดูนะ
อา
อืม
นี่ครับคือ
มีระบบน้ำเรียบร้อยนะครับเนาะ
ครับ
อืม
นี่คือ คือต้นต้นที่ที่สมบูรณ์ครับอ่าตอนนี้ก็สูงประมาณ
โอ้
อ่าสองเมตรกว่า
ท่วมหัวเลยครับตัวนี้เนาะ
อ่าเอ่อท่วมหัวสองเมตรกว่า
อืมครับ
นะครับตอนตอนนี้ก็ ครับ พวกยาพวกหยังก็บ่ได้เน้นหรอกครับมีแต่ป้องกันแมลงซื่อๆ
ครับ
ครับป้องกันแมลงก็ฉีดประมาณ อาเอ่อสองอาทิตย์เทื่อหนึ่งครับ
ครับ
อ่าบ่บ่บ่ได้เน้นอันนี้ปานใด ครับ
อืม
แล้วก็ ต้องเที่ยวมาขยันเที่ยวมาเบิ่งว่ามันมี อ่า ศัตรูพืชบ่
ครับ
อ่านะมันมีแมงนั่นแมงนี่เข้ามาบ่นั่นนะครับก็เลยจั่ง
อืม
อ่าจั่งอันนี้ครับ ใช้ใช้วิธีสังเกตเอานะครับอ่าสังเกตเอา
ครับ อืม
<clears throat> ครับแต่ว่าส่วนมากก็สิประมาณนี้แหละครับอ่าประมาณ
อืม
ครับ
นอกจากทุเรียนเราก็ยังมีปลูกไอ้
ปลูกบักขามส้มนำครับ
ขามส้มเนาะตัวนี้อะโวอะโวคาโดบ่ครับตัวนี้
ครับ ครับต้นอะโวคาโดครับตัวนี้
อืมครับ ประดับปลูกผสมผสานนะครับ
ครับ อ่าตัวนี้ก็
อืม
ครับกำลังกำลังจะเดินครับ
ครับ อืม ก็คือที่ของเรานี่มันเป็นที่ยาวลึกลงไปเนาะ
ครับ ที่ห้าไร่
ห้าไร่
ห้าไร่เราสิมีสระปลาแล้วก็ทำนานำ
อืม โอ้ เฮ็ดนาพร้อมบ่ครับ
อ่า ครับนานานาพร้อมนาก็ประมาณสาม สามงานบ่พอไร่ดอกก็ได้ข้าวปีหนึ่งก็สิอ่าพอได้กินนะครับสิบสี่สิบห้าสอบ
อืม ครับ
อ่ากินในครอบครัวเราบ่ได้ซื้อเขากิน
อืม
นะครับ
อืม ตรงกลางเราสิเฮ็ดเป็น เป็นคลองเนาะ
ครับเป็นคลองไส้ไก่ครับก็
เป็นคลองไส้ไก่เลยนะครับ
ครับแล้วก็ปล่อยปลานะครับอ่าปล่อยปลา
โอ้ปล่อยปลา เราก็เลยปลูกทุเรียนใส่สองฝั่งเลย
ครับ
อือฮึ โอ้ สุดเลย
สุด
ยาวแรงนะครับเนาะ
ย่างทุกเช้า
อืม
<laughs> นี่ปีนี้ว่าสิให้เขาเอาลงอยู่มันมันหงำนี่มันบ่ขึ้นครับ
ครับ
มันแย่งอาหาร
อืม
อืมเป็นแพอยู่ในหากหว้า
ครับ
มันจะนี่
อือฮึ
นี่ครับถ้า
พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นดินทรายเนาะครับเนาะ
ครับเป็นดินทรายครับ
อืม
ทรายแบบบ่นี่เลยล่ะครับแบบบ่อุ้มน้ำอุ้มหยังเลย
อืม
อ่าผมวิธีอันนี้ใส่ผมก็อ่าคือคือตอนนี้ปรับปรุงดินนะครับผมไปสั่งไอ้อิหยังก็กากมัน
อืม ครับ
อ่ากากมันที่เขาไอ้สีแล้วที่มันไอ้นั่นมีดินมีรากฝอยมีเปลือกมีหยังนี่
ครับ
ครับผมก็สั่งมารถสิบล้อหนึ่งสิบสองตันผมก็ขนมามามาใส่นี่ครับอ่าเป็นการปรับปรุงดินนะครับเออครับปรับปรุงดินครับก็นี่พวกนี้ก็ซ่อมนะครับอ่ามันก็คือเราลองผิดลองถูก
โอ้ อืม ครับ อืม เรายังเฮ็ดใหม่เนาะเรายังเรียนรู้อยู่นะครับเนาะ
ครับเฮ็ดใหม่ซ่อมครับ
อืม
ซ่อมบัดนี้ก็เข้าระบบก็รอดรอดเบิดแล้วล่ะบัดนี้
ครับ
แต่ว่ารอรอแต่เดินต้นสมบูรณ์อีหลีก็หลายอยู่
อืม
นี่คือจั่งพวกนี้ก็ซ่อม
ต้นนี้ก็ซ่อมใหม่เนาะครับเนาะ
ครับซ่อมใหม่เข้ม
อืม
ครับกำลังกำลังเขียวขึ้นมา
แสดงว่าช่วงแรกแรกนี่มันบ่ใหญ่นี่เราใส่ปุ๋ยหลายก็บ่ดีเนาะ
แม่นครับคือคือตอนแรกเนี่ยเราเห็นมันมันใบเหลืองใบอันนี้แท้ๆมันเข้มนะครับมันเข้ม
เข้มเนาะ เออ ครับ
เราเราก็เอ๊ะมันขาดขาดปุ๋ยบ่เราก็เร่งปุ๋ย
อืม ครับ
เร่งปุ๋ยแต่บัดนี้ก็ตาย
เออ <chuckles>
เออตายก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเอ่อเรามันเราเราบ่ได้เรียนรู้เขาน่ะนะ
ครับ
ครับมาช่วงหลังผมผมเรียนรู้ว่าเอ้ยอาการเป็นแบบนี้แบบนี้ถ้าแม่นเรียนปริญญาตอนนี้ผมก็อ่าจบปริญญาแล้ว <laughs> เออจบปริญญาสำหรับไอ้การปลูกทุเรียน
อืม เออ เราก็รู้ไปใน
ของ ของหมู่นี้มันมันบอกกันได้แต่
ตัวเนาะ ครับ
แต่หั้นเฮ็ดปฏิบัติบ่ได้มันต้องซอมเบิ่งอาการมัน
นี่ต้นนี้งามกว่าหมู่นี่
ครับนี่คือคือคือจั่งต้นนี้
เออ แม่นครับต้นนี้
นี่ครับรากเขาเดิน
โอ้ มุกดีแรง
ครับรากเขาเดินตัวนี้
กิ่งก็แบบงามเนาะกิ่งแผ่กระจายงามแรงต้น
ครับ ครับ
นี่ครับ อืม ปลูกพร้อมกันนะครับพี่น้องนะครับ <chuckles>
ครับ <chuckles>
แต่ว่าต้นนี้จะมกกว่าหมู่ครับ งามแรงครับ
ครับ อ่า ยอดเขาก็สดใส
อืม
ครับ คิดว่า ปีนี้บ่แน่ล่ะปีนี้อาจจะเห็น
เห็นหน่วยเนาะ
<chuckles> อาจจะเห็นหน่วย
เออ นะครับผม
<chuckles> ปีนี้
อืม
ครับ
เดี๋ยวถ้ามันเป็นหน่วยเดี๋ยวผมจะแวะมาหาพ่อดาบอีกครับผม
ครับ
มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ครับ
อืม นี่ครับ ทุเรียน อืม
<coughs> นี่พวกนี่ก็คือ คือถ้าเราเผลอนะครับไอ้แมงแมงอ่าแมงเขาสิมากัดยอดเลย
โอ้มันจะกัดยอดเนาะ
อ่ากัดยอดขาดครับอ่ากัดยอดขาดเลยนี่ครับเนี่ยกำลังกำลังอันนี้มาใหม่มันก็เลยเฮ็ดให้ชะงักอะนะ
อืม ครับ
อ่าชะงัก
เรามีการ อั่น แต่งกิ่งมันแนะนำแม่นบ่ครับ
จริงบ่ครับเออผมก็บางเทื่อมันมันนี่ผมก็แต่งแต่งออกไปนำครับ
มันหลายโพดเนาะ
ครับมันหลายโพดผมว่ามันสิเป็นการแย่งอาหาร
แต่งให้มัน เออ ให้มันโล่งจักหน่อย
กันผมก็เลยแต่งออกไปนำนะครับ
ครับ อืม
นี่พวกนี้ก็ซ่อม
อืม
ซ่อมคือระบบน้ำมันมันมันขาดอ่าปีนี้กำลังน้ำมันพอแล้วก็เริ่มมัน
ครับ อืม
เดี๋ยวจะค่อยไปถ่ายบักขามนะครับเนาะ
ทางลุ่มบ่ครับ
นี่ๆๆเริ่มเริ่มไปนี่ก็ไปวนวนมานี่แหละครับก็ขึ้นมานี่ก็พอ
อืม ครับผม อะ ย่างเลาะชมให้พี่น้องเราเบิ่งบรรยากาศเลยครับ
ครับ
อืม บักขามยักษ์แม่นบ่ครับ
ครับบักขามยักษ์
อืม
แต่ว่าอีกปีสองปีคือคือจะไอ้อันนั้นเนาะ
ครับ
นี่ๆตัวแมงแมงเต่าทองว่ะ
อืม แมงเต่าทอง
พวกนี้ปลูกปลูกใหม่เบิดตัวนี้ไฟไฟไหม้ปีแรกก็ไฟไหม้เออไฟไหม้ปลูกมามานี่ไฟลามมาไหม้
อืม โอ้
ไหม้นี่ก็เลยซ่อมใหม่เบิดเลย
ไฟ ไฟมาทางอื่นมันก็มาลามไหม้ของเราเนาะ
ครับ
อืม นี่นะครับ เฮ็ดเกษตรก็เจอปัญหาหลากหลายครับแต่ละพื้นที่
ครับ ไฟไหม้ก็ได้มาซ่อมใหม่
อืม
นี่นี่ก็ซ่อมมา
แต่ว่าระบบน้ำเรานี่ถึงที่แรง แรง แรงสุดเลยบ่
ครับแห้งแห้งแห้งเลยครับพี่พี่มันสิอือกพี่เลยครับระบบน้ำผมก็เอาไว้คือเบิ่งเบิ่งตั้งแรงดันนะครับไอ้มัน
อ ม อันนี้ อันนี้ Airware บ่ครับนี่
ก็
แม่น Airware บ่ครับ
ครับก็ใส่ใส่ Airware ล่ะครับแต่ว่าเอ่อมันมันมันก็เสริมได้อยู่เดะครับกับไอ้ระบบไอ้แรงดันเราแต่ว่าตัวนี้น้ำสิเสมอเลย
เออเพิ่มเพิ่มแรงดันมันเนาะ ครับ ครับ อืม
ครับน้ำสิเสมอมันก็สิพุ่งรัศมีมาประมาณข้างละเมตรสองเมตรนะ
ครับ อืม
นะครับมันก็สิพี่พี่มันสิออกมาพี่นะน้ำ
ครับ
ครับมันไป
สิ่งสำคัญเฮ็ดเกษตรนี่ขาดบ่ได้คือน้ำนะครับ
ครับ
อ่า น้ำพร้อมนี่ก็โอเคเลย อือฮึ อืม เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบักขามยักษ์ก่อนครับ
อืม
มันเป็นหน่วยแล้วบ่ครับบักขามครับ
เป็นแล้วครับ เป็นแล้ว
เป็นแล้วเนาะ
ครับ
อืม ขามยักษ์
นี่คือต้น ต้นนี้บ่ บ่นั่นเป็นหน่วย อ่า เป็นก็เป็นบ่ดก
ครับ
อ่า ถ้าต้น คือผมสิบ่ บ่ทันได้เน้นเอาลูกเขานะ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า
อืม
บ่ทันได้ใส่ปุ๋ย
อือ
แต่ว่าเขาก็ออกอยู่เดะ
อืม
เขาก็ออกของเขาอยู่
ครับ
แต่ว่าหั้นออกบ่ บ่ทันดกปานใด บางต้นก็ดก
ครับ ขามยักษ์เพิ่น
ครับ นี่คือจั่ง คือจั่งต้นนี้ก็ดกนี่ครับนี่ต้นนี้
โอ้นี่แหละครับต้นนี้หน่วยหลายแรง
ครับ นี่ต้น
โอ้ ต้นบ่ใหญ่เนาะ
ครับ อันนี้นี่คือคือจั่ง
โอ้ย ครับพี่น้องเนี่ย จั่งซี้ล่ะครับ
ครับ
ขามยักษ์เพิ่น
อ่า นี่มันสิ
ต้นน้อยน้อยแต่ว่าหน่วยดกแรงครับ
ครับ
นี่ครับ เต็มต้นเลย โอ้ย อืม ซุมื้อบักขามก็เป็นราคาเลยครับพี่น้อง เขาไปเฮ็ดบักขามดอง บักขามเชื่อม
ครับ
อืม ต้นใดมันสมบูรณ์มันก็เป็นหน่วยนะครับเนาะ
ครับ
อืม
นี่ก็คือมัน มัน มันออกดอกอยู่แต่ว่าผมบ่ได้ คือ คือบ่ทันได้อันนี้มันนะ
ครับ
ก็คิดว่า ถ้าเขาออกย้านเขาโทรมนะ ผมก็เลย เออ ปล่อย ปล่อยไปก่อนปีนี้แต่ว่าปีหน้าจั่งสิ
อืม
จั่งสิบำรุงเอานะครับ
โอ้ สุดเลย ทางนี้ก็เป็นหนองปลา
อ่า ครับ ตัวนี้หนองปลา ตัวนั้นก็นา ไอ้คือ
อ๋อ
คือดินนี่ไปสุดหั้น มัน มันสิมีลำห้วยข้างล่างนะครับ
อ๋อ ครับ
เออ ตัวนี้ปลา เออ
อืม
สาปลา
ปลาตัวนี้ก็เป็นปลาธรรมชาติเนาะ
ครับ ปลาธรรมชาติครับ
อืม
ปลาธรรมชาติ
โอเค
ครับ ตัวนั้นก็นา
ตัวนี้ก็
นาข้าวทางพู้นไป
ครับ เราก็แบ่งพื้นที่เนาะ
ครับ แบ่งพื้นที่
เทิงสวนเฮ็ดเทิงนา มีครบเบิดทุกอย่าง
ครับ
เอ้า สุดท้าย เดี๋ยวจะให้พ่อดาบฝากถึงพี่น้องเราแหน่ ถ้าไผอยากมาเฮ็ด
นั่นก็ อันนั้นบักยมชิด อะโวคาโด
อ๋อ
อา
ทางพู้นบ่ครับ
ครับ <chuckles>
อ่า ย่างไปเบิ่งพู้นก่อนก็ได้ครับ
ครับ ครับ
อะ
นี่ก็บักแซวพวก
อืม เราปลูกผสมผสานเนาะ
ครับ ผสมผสานกับ
มันเพิ่งเริ่มต้นนะครับ อีกจักปีสองปีมานี่คือสิสมบูรณ์ อุ้ยครับ อีกต้นหนึ่งนะครับบักขามเพิ่นหน่วยใหญ่แรงเลยครับพี่น้อง
ครับ <chuckles>
เบิ่งติล่ะครับหน่วยมันครับ โอ้ย เป็นตาออนซอนแรง นี่ครับ อือฮึ นี่บ่ครับต้น
เออ นี่ครับต้นอะโวคาโดครับ
โอ้ อะโวคาโด
ครับ อะโวคาโด
ต้นนี้ปลูกจักปีคือต้นใหญ่แรง
ตัวนี้สามปีครับ
ป๊าด มันเป็นหน่วยแล้วบ่ครับเนี่ย
ก็ยังยังอยู่ครับ แต่
ยังอยู่เนาะ
คิดว่าถ้า
ดีครับพี่น้อง
ถ้าดูแล อ่า ถ้าใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังน่ะ น่าจะออกนะครับ
อืม นะครับเนาะ
น่าจะออกแต่ว่าผมก็บ่ทันได้อันนี้
ครับ อ้าว สุดท้ายให้พ่อดาบฝากถึงพี่น้องเรา ถ้าไผอยากเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานคือเราลักษณะนี้นะครับ มีหยังสิมีคำแนะนำเพิ่นบ่ครับ
ครับ ก็สำหรับการทำการเกษตรเนาะครับ บางเทื่อมันก็ อ่า ทุกอย่างมีปัญหา
ครับ
นะครับ มีปัญหาก็คือหลักๆก็คือ อ่า ปัญหาหลักก็ไอ้สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำ
น้ำเนาะสำคัญ
น้ำนะครับอ่าน้ำ
ครับ
บัดนี้สองก็คือการดูแล อ่า ดูแล อ่า การดูแลคือจั่ง อ่า สังเกต เอ่อ ทุเรียนจั่งซี้เนาะครับเนาะ
ครับ
เรา เราต้องเบิ่งอาการ อ่า การเบิ่งอาการทุเรียนนี่ต้องใช้ประสบการณ์ อ่า สำหรับตัวเรา
อืม
เรา เราสิเห็นว่าเราปลูกแล้วเราสิรู้ว่าเขา เขาต้องการหยังนะครับอ่าต้องการหยังนะครับการเจริญเติบโต
ครับ ครับผม
บางเทื่อเราให้ปุ๋ยหลายก็เขาก็ยอดไหม้ตาย
ครับ
นะครับ รากเน่าตาย
อืม
คือ คือเขาเข้ม
ครับ
เอ่อ ถ้าน้ำน้อยปึ๊บก็บ่ บ่ได้อีกก็ต้อง ต้องเบิ่งนะครับ แต่ว่าข้อสำคัญก็คือต้องเบิ่งไอ้อาการเขานะครับ ไปเรื่อยๆไปครับ
ครับ
มัน มันก็สิอันนี้ คือจั่งอะโวคาโดนี่ง่ายครับ ปลูกง่ายเกิดง่ายครับ แต่ว่าก็ตอนนี้บ่ทันออกหน่วย แต่คิดว่าปีนี้น่าจะออกอยู่ครับ
ครับ
เดี๋ยวจั่งสิบำรุงต่อไปครับ ก็
ครับ
ถ้าไผสนใจเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เพราะว่าก็ทุก อ่า ก็จะเริ่มคือหนึ่งก็ต้อง ต้องมีความขยันใส่ใจต่อเขานะครับ
ครับ
ครับ บัดนี้ก็ อ่า ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ เออ
อืม อย่าใจร้อนเนาะ
เอ่ออย่าใจร้อน มันสิ เวลามันสิพา พาไปเองครับ มันก็สิ อ่า ประสบผลสำเร็จเองครับ
ครับผม
ครับ
บัดนี้ถ้าพี่น้องเรา <coughs> อยากแวะมาเยี่ยมสวนพ่อดาบนี่มีช่องทางในการติดต่อบ่ครับ
ครับ ก็ลงใน เอ่อ มันจะปักอยู่ในไอ้ Google อยู่ครับ อ่าปักอยู่ใน Google
อืมครับผม ครับ หรือมีหรือมีเบอร์โทรติดต่อบ่
อ่า ครับ มี มีครับ อยู่ในหั้นครับไอ้
ครับผม
ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ครับ
ครับผม
อ่าอยู่ ก็อยู่ใน ในอันนั้นก็มีครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม โอเคครับ มื้อนี้ขอบคุณพ่อดาบหลายๆครับผม
คร
คัรับผมขอบคุณมากครับผม
บสวัสดีครับ ครับ
นี่ครับพี่น้อง เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับ เพิ่นปลูกทุเรียนแล้วก็ผสมผสาน พ่อดาบเพิ่นเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ยังบ่ทันได้สมบูรณ์ปานใด เดี๋ยว เดี๋ยวมันใหญ่ผมจะแวะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับผม สำหรับใครผ่านมาทางขามใหญ่ก็แวะมาเล่นนำพ่อดาบเพิ่นได้ครับผม เพิ่นมีหนองปลา เพิ่นมีบ้านสวนพักผ่อนเพิ่น บรรยากาศน่าอยู่ครับผม โอเคครับพี่น้อง เกษตรอีสานคนรักป่า พ้อกับพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ